I like cooking กับ I like to cook ประโยค 2 ประโยคนี้มันฟังดูเหมือนจะมีความหมายคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีความต่างกันอยู่เวลาที่เราพูดจริงนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ English Tips เราจะมาดูกันว่า 2 ประโยคนี้มันต่างกันยังไง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ UNFOX English กับผมแลกต้าเหมือนเดิมนะครับ และ English Tips วันนี้นะครับ อย่างที่บอกเราจะมาดูว่าระหว่าง I like cooking กับ I like to cook เนี่ยมันต่างกันด้วยหรอ แล้วมันต่างกันยังไงนะครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มที่ความหมายของ 2 ประโยคนี้กันก่อนนะครับ ซึ่งความหมายของมันคือการที่เราบอกว่าเราชอบอะไรเหมือนกัน ถ้าเป็น I like cooking นะครับ มันจะหมายความว่าฉันชอบการทำอาหาร แต่ถ้าเป็น I like to cook จะหมายความว่าฉันชอบที่จะทำอาหารนะฮะ ซึ่งฟังดูแล้วมันก็เหมือนกันถูกไหมฮะอย่างเช่นคำอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ อย่างเช่น I like eating ฉันชอบการกิน I like to eat ฉันชอบที่จะกิน I like reading I like to read I like singing I like to sing I like dancing I like to dance เห็นไหมฮะ มันก็ฟังดูเหมือนเป็นการที่บอกว่าเราชอบสิ่งเหล่านี้เหมือนกัน ซึ่งมันก็สามารถใช้ได้ทั้ง2ประโยคอย่างที่เห็นนะครับ แต่ว่าโดยปกติแล้วนะครับ ฝรั่งเขาจะชอบใช้ประโยคแบบแรกมากกว่า เวลาที่จะต้องบอกว่าฉันชอบสิ่งนี้ ก็คือบอกว่า I like cooking มากกว่า คือฉันชอบการทำอาหาร I like swimming ฉันชอบการว่ายน้ำ I like watching movies ฉันชอบการดูหนัง อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งการบอกว่าชอบแบบนี้นะครับ มันเป็นการบอกว่าชอบเฉยๆ โดยที่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องชอบทำด้วยนะฮะ คือเหมือนแบบฉันชอบอันนี้ ฉันชอบของสิ่งนี้ ฉันชอบสิ่งเหล่านี้นะ คือเรามีความชอบกับสิ่งนี้เฉยๆ เนาะ แต่ว่าถ้าเป็น I like to นะครับ มันจะเป็นการที่เราชอบที่จะทำเราชอบในการลงมือทำ อย่างเช่น I like to cook every weekend ฉันชอบที่จะทำอาหารทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ ทุกๆวันหยุด คือชอบการลงมือทำอาหารในตอนช่วงวันหยุดนะฮะ หรือว่า I like to read before I go to bed ฉันชอบที่จะอ่านหนังสือก่อนที่ฉันจะเข้านอน หรือ I like to play football with my friends ฉันชอบที่จะเล่นฟุตบอลกับเพื่อนๆของฉัน I like to sing when I'm taking a shower ฉันชอบที่จะร้องเพลงในตอนที่ฉันกำลังอาบน้ำอยู่ อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นการชอบในการกระทำนะครับ ชอบที่จะลงมือทำสิ่งนั้นๆนะฮะ ซึ่งต่างจากแบบแรกที่บอกว่า I like singing ฉันชอบการร้องเพลง ซึ่งเราอาจจะชอบการร้องเพลง อาจจะชอบดูคนอื่นร้องเพลง โดยที่ไม่ได้หมายความว่าเราชอบร้องเพลงนะครับ โดยที่บางครั้งนะครับ เราจะสามารถใช้ 2 ประโยคนี้ร่วมกันได้ เวลาที่เราบอกว่าฉันชอบการร้องเพลง แต่ฉันไม่ได้ชอบร้องเพลงนะครับ เราก็จะบอกว่า I like singing but I don't like to sing ฉันชอบการร้องเพลง แต่ฉันไม่ชอบที่จะร้องเพลง เราอาจจะชอบดูรายการประกวดร้องเพลง ชอบดูคนอื่นร้องเพลง นั่นน่ะคือหมายความว่า I like singing ฉันชอบการร้องเพลง หรือว่าอย่างเช่น I like cooking but I don't like to cook ฉันชอบการทำอาหาร แต่ฉันไม่ได้ชอบในการลงมือทำอาหารนึกออกไหมฮะ คือฉันอาจจะชอบดูคนอื่น ชอบดูรายการ Master Chef ในชอบดูเขาทำอาหาร ฉันชอบมากเลยการทำอาหารเนี่ย มันดูแล้วมันมีความสุขเวลาที่เราได้ดู มันมีความแบบความชอบเวลาที่เราได้ดูแต่ว่าถ้าจะให้ลงมือทำเนี่ย I don't like to cook แต่ฉันไม่ชอบที่จะลงมือทำอาหาร พูดง่ายๆก็คือ I like cooking, I like singing, I like dancing เนี่ย มันหมายความว่าเราชอบสิ่งนั้นโดยที่เราอาจจะไม่ได้ชอบทำมันก็ได้ เราอาจจะแค่ชอบดู ชอบฟัง ชอบเห็นคนอื่นทำสิ่งเหล่านั้น แล้วเรารู้สึกชอบ รู้สึกมีความสุขนะฮะ อันนั้นคือแบบที่เป็น I like cooking นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสิ่งที่เราชอบทำชอบลงมือทำเนี่ย เราจะใช้เป็น I like to cook, I like to read, I like to play football โอเค get แล้วใช่ไหมครับ นั่นแหละ อย่างที่บอกมันคือการบอกถึงความชอบเหมือนกัน แต่ว่ามันชอบคนละแบบนะครับ ชอบดูเฉยๆ หรือว่าชอบลงมือทำมันต่างกันแค่ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเข้าใจแล้วนะครับ ลองถามตัวเองดูซิว่า I like cooking หรือว่า I like to cook หรือว่าทั้งสองอย่าง โอเค หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ ระหว่าง 2 ประโยคนี้ว่ามันมีความหมายแตกต่างกันอยู่ตรงไหนนะครับ เวลาที่เราใช้งานจริงเนาะ ก็ในช่วง English Tips นี้นะครับ ถ้าใครที่อยากจะสอบถามนะครับ หรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับว่าคำนี้มันต่างจากคำนี้ยังไง หรือว่าคำพวกนี้เอ๊ะ เวลาใช้แล้วมันดูเหมือนจะเหมือนกัน แต่ว่าเวลาใช้จริงมันต้องใช้ยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาทำความเข้าใจแล้วก็ไขข้อสงสัยใน English Tip กันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมแลกต้าแล้วก็ UNFOX English ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน See you again next time. Goodbye.